เพิ่งทำของมี
แล้วบ่ได้ขั่วจำได้ปะ
เห็ดน้ำซุปมันต่างหากไป
แล้วเผ็ดหน้ามันมาแล้วแล้วเอาลงไป
เห็ดน้ำมันต่างหาก
เนาะ
ปื้ม
ว้าวเห็ดตอนหามันติดกันเป็นก้อนโคโลอยู่
เอ้า
อะไร
น้ำตาลก็ติด
เขาลวกแล้ว
ก็สบายดีพี่ FC ทุกคนเนาะทางภายในและต่างประเทศเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนแม่ลูกบ้านนาคือเก่าเด้อ พบกับน้องปื้มคือเก่าเนาะมื้อนี้น้องปื้มก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะของคุณอาน้องปื้ม เนาะน้องปื้มก็ออกมานากับแม่เพชร ตั้งเป้าว่ามื้อนี้สิมาขอฝุ่นคอกน้ำเพิ่นเนาะทุกคนก็คือฝุ่นขี้งัวเนาะเสียเมื่อใส่อันต้นมักซิดาน้องปื้ม ก็เลยสิออกมากินข้าวอยู่พี่เนาะน้องปื้มก็หาอัน ก็กลับมาจากอันน่ะงานศพก็เลย ไปรับแม่เพชรมาเนาะ <laughs> หาก็แล้วเวียก็ซีเมื่อยๆนิดหนึ่งเนาะทุกคน นี่ก็อยู่หน้าของเพิ่นแล้วเนาะทุกคน โมเอิ้นเด็กก่อนมาเอาขนม มาค้นเครื่องซอยข่อยแน่ หาย มาเบิ่งดูนี่ ได้หลายอย่างแต่แถมมาเอาซอยเนี่ยเอาไปบ่ได้ เร็วเร็วเร็วไวไวใส่ <laughs> ใช้มาแม่อ่ะสบายดีดู สบายดีป้าลุงเอ้ย สบายดีป้าลุงเด็ดๆอุ้ยนางเฮียนตะแพงกับสบายดีเด้
สบายดี
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่สบายดีป้าลุง
สบายดี
เอ้ยบ่ได้เห็นกันจักทิศเลย คิดฮอดอยู่บ่ คิดฮอดเขาอยู่บ่ บ่ได้เห็นกันคิดฮอดเขาอยู่บ่ ฮะโดยแต่ว่าเออคิดฮอดโอ้ยข้อยก็คิดฮอดถึงเจ้าคือกัน
โดย ไปที่
จมหาอยู่บ่เห็นทหารกำลังหมู่เด้ อ่ะขนมนี่ถือเอาก่อน
ขอบใจ
ขนมสองถุงเด้อ นี่ยังมีอยู่มาถือใส่ข่อยได้ไหมนี่ <laughs> พักเถอะว่าจนเหี่ยวมาใส่ถุง ตีถุงตีถุงมันจึงถือไปง่ายอ่ะตีถุงเจ้าก่อน ตีถุงขนมก่อนเด้อก่อนจะพักใส่อ่ะตีดีๆให้ป้าใส่ดีๆเด้ออ้าวเป็นป้าปื้มเลยได้ทุกคนเอ้ย อันนี้อิหยังข้าวหุง หมักหุ่งอันนี้เอาขนมมาตีถุงอีก อันนี้ก็ขนมเด้อจะพูดว่าขนมยังนี่ ขนมปาน
เพื่อนตามมา
ฮะโดย เอาเขาไปย่างนะ
ลงมา
เห็นนะขนมครกให้ข้าวปุ้นข่อยแป้เบิด
อัน
ขนมครกถือได้บ่
ได้
โอ้ยไปเด้อไปเด้อ ไปย่าง จะสิถือสมบัติมาสิตกแตกมาขอสิถือมาไปย่างย่างย่าง เร็วเร็วเร็วย่าง
บุ้มบุ้ม
ไปค่อยนักค่อยนัก <laughs> เออ หลายอย่างก็ได้ทุกคนบางหุงบางที บรรยากาศทุ่งนาหลังเกี่ยวข้าวแล้วเด้อนี่ เบิ่ง ตำบักหุ่งได้ทุกคน จะบอกได้กินข้าวเลย เพิ่นนอนนะ
ต้องโหลดกดใส่น้ำมันเลย
ตำเลยนะ
สบายดีไหม
สบายดีเดี๋ยวค่ะ
บ่เอาแล้ว
สบายดีเลยได้
สบายดีสบายดีบ่เด้อกิน
เฮากะ
กัน
ขอมีน่าคิดว่าตำเลย
บ่
โอ้เพิ่นอดบ่ไหวเฮาฮักก็มาแต่เฮือนดี
เพิ่นว่าเอาบ่ออกมา
เมื่อกี้ขอมี
ขอมีเด้อ
เพิ่นนะคะโหยน้ำตาเลยว่าเฮ้ยทางไหนฮะ
ท่านเลยล่าง อันนี้อัน
หมักมากนะ
มันยังก็
ฮะ
เราไป
ขนมปาน
ขนมปานซื้อมาแต่สะแขก
ของฝากสวรรค์
ข้าวทอดไปวันไปเสย
โอ้ลืมสบายดีไหมเพชร
ใบพอดีให้ดี
เพิ่นท่านั้นคุณอาเฮาเนาะ
สบายดี
ขอน้องหมู ขอน้องมุกสวรรค์
บายดี FC
ได้เอาได้เอา
ล่มๆเนาะอยู่พี่เนาะ เว้ยขอโทษ มาจะนะจะไปตำ
ขนมบัตรเชียงหวาง
บ่ จักบ้านได้เฮากับบ่ฮู้คือกันนั่น
ต้นตำรับบัตรเชียงหวาง
ได้เอา
ทุยาเฮ้ยบ่สิกินขนมครกผู้ได้เพิ่นนะ
เพิ่นบ่เอา
ขนมมันขาด
เป้าหมายเพิ่นเป็นขนมครกบ่
เอาจากใช้นี่น้ำตาล
ยังอ่อนอยู่บ่โอ้ยสิไปตำมะหุงก่อน
ไปตำหมู
ใส่ขอยกินน้ำขนมครก ผักบงตากแดดมา
ใส่นะแม่ นี่ใส่นี้อันหนึ่งลูกเอาใส่นี้อันหนึ่ง
เออก้อนใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่ใส่แน่นเลยเลย
อันขนมปาน
เนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ยเขา
มาบัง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  คนชื่อมาให้ไผ่
สิลองเบิ่ง
มีใส่ถ้วยนี่พอพอนี่พอพอ ของปรับ
แซ่บ
ยังแซ่บอยู่บ่ แม่นบ่วันหิวข้าวบ่
เอามาลูก
สิไปตำมะหุงก่อน
หกข่อยหกเจ้า
ไปตำมะหุงทุกคนได้ผักบุ้งมาแต่เฮือน ตำมะหุงกันเด้อ ตำแยกบ่ ตำโลกกันเลยเนาะ หมูกินบ่ตำมะหุง ตำมะหุงกันเด้อ นี่ทุกคนไม่เผ็ดแล้วยำมะหุง ยำมาแต่เฮือนผู้ใด เราบอกกับมาพิมพ์จึงบ่อยากยำ ใส่เพชรจากหมากเนาะ ใส่พริก
ซื้อมาให้ก่อนนึงว่า จักแล้วยังไม่ลงไป
มันเมื่ออย่างไรมันใหญ่ มันร่างกาย
ตำบักหุ่งโยยามเที่ยง
กระปูเห็นนั่นตอนนี้
คือว่าตนาดขึ้นเลย
ๆเอาเกียร์มาเบิดเลย
ก็เองนะ
เกียร์มาทุกอย่างเกียร์มาแตะเฮือน
เห็นเรามากับบัก
เอออย่าเลย
แล้วเองแล้วเราบ่จัก
คือบอกไปเรียนดีจ้ะ
มื้อแลงจังสิลงอันไปเลาะเบิ่งหัว
แล้วบ้านแต่เมื่อก่อน
ก็นะเขาลงขุดอันนี้นี่
อันอยู่เถียงน้องปื้มเนาะ
มื่อนี่
เขาลงขุดกระปูนี่
เข้าเว้ย เราเห็นแล้วนะ
เรามาสองคน
บางอย่างอันด้านบน มันบกผูกนำบักยับ
มันมืดเนาะอยู่ในนี่
แม่น้ำจับแล้วว่าเป็นเกาะขาวๆมันกระดาษเรา
ใส่กระเทียมก่อน
ก็หนึ่งก็คือก่อนเนาะ
อืม
ก็เวลา
เอาแล้วแสนหก นางอันนั้นก็โลกิโล
70 เมตร
โล
100 เมตรแสนแปด
70เมตร160,000
บ่ กินได้เพื่อน
ตำบักหุ่งยามเที่ยงเนาะทุกคน
อยากว่าคน นะคนเก่งเนาะลูกเนาะ
อยากมาจากโคตรเอา
สี่สามก็100 เมตร300เถอะทำมา เขาชี้เลย อุ้ยมาทำมาถึงที มันบอกพ่อที่สุดก่อนเห็นหางาน
ตำบ่เผ็ดเนาะเด็กน้อยกินได้
ร่างก็ออก
นี่เห็นบ่
เฮ็ดนั่นมันก็บ่ตัวอย่างแล้ว
แต่ข่อยก็ขี้ร้ายคือเก่า มะกอกกะ
กินผักงามผิวงามนั่ง
ล้างมาเรียบร้อย
เรากินแต่ผัก
งามแท้แล้วข่อย
คนนี้ไม่ให้หมักโลยุบปักใหญ่เลย
ผมมึงนะหมัดกับมึงลงมันเนาะ
ขนาดแต่เงินมีพักมาแล้วมันบ่มีเงินมันแพง
ก็เท่าไหร่
น้ำจับแพงเนาะ
ลืมถามซะเนาะเขาไปมื้อน่ะก็ได้
มันเลยจังไฟ
ตอนนั้นเนาะ
แล้วมัน งัวกับบุมันก็ตัดกับมัน เห็ดมากล้วย
มันจะแบะ
แม่
มันเจอคนเดียวมันจะกินเลย เล่นนักกล้วย กินเลย
นี่ เราเห็นแล้วผักกระเชงมาออกมา
มะนาวล้างอย่าคือมาเกี้ยงนี่แหละ
กระโบไปแล้วก็ ตีมัน
ทุกคน
เละกระโบไปแล้วมันก็ทนอยู่แล้ว
มันสีส้ม
และยามพ้นยามอะไรบนแล้วไม่ได้จะปลูก เราแซงเที่ยวบ้าน ได้ประมาณ มันก็บริสุทธิ์สูงนะแบบนี้ บ้านนี้มันก็บริ เต็ม
บ่อยู่นะ
ตอนนั้นเที่ยวนี่
เผ็ด
กระดอกไว้
ไม่ได้ปีกาย
ปลาร้าเฮาถือมา
ปาดรถ
ตะนางขากระแสมันนี่จะเคยไปอีก
อ้าวในเงื่อนไหนยังขา
อุ้ยตุ่งๆเลย
ขากระแสนี่มัน
ไข่และไก่กับเป็ดบ่
รอวันเวลาให้ไข่อยู่ก็ยังบ่ไข่
เดือนนี้เดือนหน้า
6 เดือน ยังบ่ฮอด6 เดือน
ก็ทุกท่านเลยได้บ่
ไปจะมาลูกตัวใส่ฮอดเดือน
ใส่มังหุ่งเนาะ
ใส่เดือนไข่
เรือมาอันอิหยังเกาะ มะละกอ ปาปายา โอ้ยมาหุงเฮิมปนมาหุงดิบเด้อทุกคนนี่
เป็นไรนะ
เก็บเล่มหรือกับบ่มี
นี่คือใส่ประเดกเขาจะแสบใบเกลือกับเบิ้ล
เต็มโคกเต็มโคกเด้อ
ประเดกแต่แสบ
แท้
ยุบกับข้าวปุ้น หรือว่าขนมจีน
คอยเนี่ย ปกติจะโพสต์กัน
ว่าค่าละค่ายของหลวงค่ายค่าย
ได้แต่ปืนบอก
เอาไว้แต่ว่า
แต่
แล้วค่ายมันน้อง
ขายเป็นโลนะป่ะ
จักโลเท่าไหร่
เออ
ตัวได้มันก็ขายเป็นโลเนาะ
ได้เขา
ฮะ
แล้วบัตรเดินหน้ามันต้องค่อยซื้อเขาขายเป็นโล
โลกกับเป็ดเจ้าบ่ได้ไงเขาก็ติดเขาบ่ติดคือกันเนาะ เขาติดกับติดเป็ดใหญ่
อืมหอม หอมเตะ
แต่ก็หัวคู่ไข่
เต็มโคก
คือกินปลาแดกต้น
เรื่อง นาง
ปลา
มันมาตื้อมัน
ตุงขนาดเลยปลาแดกนะ
โอ้บ่อยากไป
พอที่ช่วง คอกนั่นระยะมาคอกนี่ก็ จะเอาจากช่องแม่ไว้
เอาหลายเลยเอาก็ได้ ได้เลย
รวมเบิดกับหาแม่ก็พอ
เรื่องเหรอครับ
ตีมก่อนนะทุกคน
เอามันบ่สิยากนะก็คิด แต่มันออกเบิดไก่มันละวะเนาะ
กินอาหารไข่มัน กินอะไรไข่โล
จะทำมัน
อยู่กันดีแต่ก็กินนะอยู่ร้านซบแต่ก็กินเนาะ
เพราะ คันลูกมันก็ได้ขายอยู่ดอก
ตำบักหุ่ง
ถูกมันจะโหมันจ้ะ
เอออะไรหลายหลาย
เขาขายกัน
ป่าท่านได้หายดี
เอาขายก็ได้
ที่เขาขายเพื่อเนาะมันเลิกได้เลย
เขียนนอกบาทไปมันจะยัง บอลเอื้อดอก
ผมอีกแล้วเนอะ
ไม่เป็นน้อยฮะ
เอาลงอีก
คือบอกเป็นใหญ่ฮะเนาะ
เรา
มันเสือมันถึงใหญ่เนาะ
ตัวดาวพาย
ยังนาง
นี่
เรือนังปืน
เป็นน้อยเป็นใหญ่เป็นใหญ่จะเป็นหยัง
ต้นก่อนกุ้ง
สมก่อนกันนะ
แล้วอย่าเลี้ยงขาย แล้วคือเอา บันนี้ตัวมันอยู่เฮิงมันไม่ได้ปีก
เอ๊ะ
ขายเลย
เอ๊ะปล่อยเลย
ขาย
บ้านมันใหญ่เบื้องครับ
เออก็ได้ขาย
ตรงไว้ของเรา
ได้หมูดำ
เราลืมว่าเขาถือในหมากกะทินมา
แล้ว เราไปขึ้นไปคิดมากเอาไก่ง่วงไปจะดีกว่า
แพงปื้อ
ฮะ เรื่องแค่ไก่ง่วง
จะเลิศแล้วกันยัง
เปลืองมันร้องง่ายเนาะ
จะเลิศแล้วยังยาเลย มันกินได้
มันหลายตัวอยู่ของเจ้าตามตัวบริเปลืองที่แต่มันไป
ขกน้อยกว่า
มันไปหากินเองมัน
ไม่ใช่
จะมาจบ
จักไปอยู่ทางเดิม ก็จะจงไว้อยู่กับว่าก็จงนะพี่น้องแน่มากบ่ได้กิน
แต่ล่างมัน
บ่เบิดดอก
เปื้อน
ลองตามนะ
อีเจ้ามาซักอีเจ้าคือบอกกินขอจื้อเด้อ
หน้าไม่กินได้จบไปเลย
หืม
เอามันจะลองแดง
เจ็บเพชร
ฮะบ่แพ้ บ่แพ้ ไปเห็ดเผื่อที่เจ้า
นั่งลงมึงฮัดแห้งยาก
ลงไปเลย
ลงมิละ
ฮะ
ถึงบ้านได้บ้าน
บ่ฮู้ยังบ่ฮู้บ้าน แต่ยังบ่ได้เอาข้อมูลครบซ้ำ
ไปบ้านนั้นยังเขียวเด้อ
กูบ้านก่อนกู
ลงบ้านเจ้าบ่
เจ้าบ่ใจนะแม่เอาไปใจบ่ได้ ไปบ้านให้พวก
อ้าวญาติอุกใจเนาะเฮ้ยเขาก็ถามแล้ว
อุ๊บไปได้ไปไปทางบ้านไปตกคนทางน้อง
อาจารย์มาให้ข่อยแน่ คน ว้า
ไอ้ยกเป็นฉบับไทย
สิได้ไปยัง
จาน
ตอนไหนบ่
ไป
บ่ได้กินจะหน่อย
มันน้อยสตาลูก
ไปยังไงคือว่าไปย่างไปกินวันนี้นะ เดี๋ยวก็ย่อซอย ไปเลยทุกคนไปกิน
ไปน้องอยู่ที่พระพิลา
ตามมาคง แซ่บ หอมป่ะ
ใครวะ
ไป ไปไป
หอมหอมหอม
ฮะ ไปเลยอะคาชิย่อไปสิ ว้าว
ลำลัง
บ่เผ็ดบ่เผ็ด
มาอีกนั่นสวย
เออเออ
เห็นน้ำเนาะ
แกง
สลัดนี่นอน
ใส่อันผักกระดังขมผักกระดังขมผักเป็นหมด
อืม แกงเขียด ในถ้วยนะแกงเขียดเด้อ กับปลารส ตำบักหุ่ง
ใส่ น้ำได้ละ
หมักสดได้ซาซะน้ำหลายๆ
อ้าวขวานมาก่อน ไม่
แกงเขียดสับปะรด
มาเด้อเมื่อกี้ขอเถียงเด้อทุกคน
กระปูมีหอย ป้ากัน
ใช่
ลุงกระแลมแล้วสอนแล้วเราบอกเอา ชอบ ไปพูดกระปูบดคอยได้อันหอย
ยังบ่ ประคอสามตัวเอามาได้แม่พอลงหมู
มีน้อง
บ่ผมบ่มากินเลยครับ
กินแล้ว
ก็บ่แซ่บใช่ไหม
เบียเขาก็
โหโอ้ยผนังบ้างมาอยู่
บ่
ขอชิมก่อน ตำหุง
กินกิน
เก็บหมูก็ได้บอกเก็บหมูกินเขากินในบ้าน บ่มี ต้องคอยซื้อในบ้านค่ะปลายพันเก้าพัน
มาเด้อกินข้าวเด้อ ทุกคน
กินข้าวนำกันเด้อง่ายดู
ไปมือได้ค่ะ สักโมงแล้วเนาะ
12 โมงเช้าบ่ายโมงยัง
ลงมาต้นบ่ประตู
ลงมาต้น
เออ
แต่ว่ามี20ปีนี้เพิ่นบอก
อยู่หลัง
ตะกี้นะสิ 40พุ่น
อยู่หลังฮะ ดูว่า
บ่อยู่สวรรค์2อยู่ท่าแขก2
เออ
แต่มันยากคนน้อย
ฮอดบ่พันหนึ่ง
เนาะ
นักเรียน
เฮ้ยจะไปฮอด500ยังบ่ฮอดอ่ะ
พระเจ้าอุ่นเอาหุงขึ้น ไอ้ทำดีไปเลยบ่ได้กิน
อ้าวลืมผักบง
พากันขึ้นนอนอยู่ไปแม่
สวรรค์20
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดโซนเดียวแล้ว
รุ่นนักเรียนน่ะ 3-4 พันคน
เขายกหลายคนอยู่แล้ว
คนน้อยคน10ปลายคนเนี่ย
ห้องหนึ่งนะ
นักเรียนไปใหม่ก็หลายอยู่
ผักเฮียนแล้วน่าจังไป
เป็นสาวแล้ว
ต้นเดือนสอง พอดีผ่านไปเรียนหนึ่ง ทีเด้อทีเด้อ
เอาไปเผาพอดีไป
อืม
โทรศัพท์แม่จะไปสาก
ผักบุ้งก็จะเก็บเดียวตากแดดงาม
รู้จักภาษาลาวบ่
เบิ้งก็เบิ้งแบดเบิดเบิ้ง
ขึ้นเขาลงไห้ลงหน้าแซ่บ
ธรรมชาติลม
มันลูกคนหนัง
ๆนั่งดูนะ
เบ็ดเอาไว้แต่มึงเอาลงนะ
ตามสบายเลย
ป้ายังบ่มาอยู่เนาะ
โอ้ไฟเสียลง
เจ้ามาถึงเราบ่จังไง
โอ้ยเราบ่มาง่ายดอก แต่กแม่บักโล
มาเอิญแล้วมือกำ
โอ้ผู้ใดมาบ่ทางหลังนะฮะ เออ นี่วันนี้เดี๋ยวก็กินตำบักหุ่ง
เป็นหลายบ่
ได้
รุ่นก็ยังร้านเนาะ
หลายขึ้นก็หลายกัน
คนเก่าแก่
ลูกหลายหลายหลาย
ก็คือจำเราตอนเราอยู่เรือนในผมเนาะ
อืมคนหลายสองบ้าน
อืม ตะกี้เราอยู่ไสคะ
เพื่อนอยู่บ้านเนื้อ
เอ้า
เราเลือกแต่นะ
เด็ก
อ๋อ
กลางเพื่อนบ่แปลกเลยเพื่อนละ
แต่เราย้ายมาอยู่พี่บ่
อืม
ขนมบ้าน ตอนนั้นอยู่ตอนนั้นเพื่อนไม้เราส่งเขาชมเราจักไปใส่ ดึงมินมาแล้ว ตอนนั้นเลยดึงมินมาแล้วเพื่อนนั้นจักไปใส่ข้าวไปจ้ะ
ไม่
ก็มากหมดเลยแหละ
เออมากเลยตะกี้เพื่อนเราลังมักใหญ่เตะ
มันเป็นเฮือนไม้
จะคอยซื้อเอา
เอาสูตรอ้าวมามันยากอยู่สนอมั้ง
นี่มันไปแล้ว
นางนางไล่นางเออ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม เอาเลยไหม
บ่ได้มีไม้ข้อใด
มันก็ใบแพร่ใบแห้งไปแล้วออกมา
มันปิดไว้
มันดอกก็คือ
อยากกิน
มันอยากกินข้าวนะ ขอหนึ่งเลิกเลย ที่ไปให้บ่ปื้ม
เขาบริไปใช้แต่เขาเล่นโทรศัพท์
เออ
ไอ้เฮ้ยน้ำเต้าหู้มากินเนาะ
แม่นยังอีกแหละ
น้ำเต้าหู้ว่ะ
น้องปื้มเฮียนเห็นน้ำเต้าหู้ ไปให้ โมกินไปไหม อะไรเรื่องไป
เก็บเองอะ
ว่าเราเห็ดเบิ่งน้อยหนึ่ง
ยายว่าเราละมา แต่เช้า
บ่
บ่ายแล้วก็
อันโต๊ะเขาเห็ดอันนี้มันเป็นถั่วต่างหากอีกแล้ววะ
บด
สูตรแล้ว
แม่น
สูตรแล้วแล้ว
อืม
ถามแล้วก็ปวดจะเถอะจะไปหิ้วไปซื้อ
เพราะว่าถั่วโต๊ะเห็ดนี่
แซ่บบ่
มันติดแปรๆเนาะ
พอกิน
ใหญ่
แล้วก็บด
อยู่
ของสีแดงๆเด้อ
แล้วก็มาตอง
ไล่พิษอหย่างนี้แหละ
เออ
พอกินอยู่ได้
พริกๆมาแหละ
บ่ต้องเอาน้ำ
ข่อยไปหาบ่ได้กินจักเทื่อ ไปฮอดเพิ่นเฮ็ดตลาดนัดตัวเองไปกวด
เรื่องชิมต้มเขียดก่อน
โง่ขึ้นมา
มันขายง่ายเนาะแล้วสะออนเขา
เนาะ
โง่ขึ้นมาผัดว่าหมดแหละ
อืม บ้านเฮามันบ่หลายคน
ตัวเราอัน ใส่อัน ตัวดำอ่ะ
ไปนะ
งาละ บดคือกัน
อืมบดใส่ถั่วเหลืองเลย
เป็นเครื่องตัวละ
ปั้นกันปั้นออกตัวขาวตัวตะหูใส่
เต้าหู้เครื่อง เต้าหู้เครื่อง
มันจะคือแบบนมงาดำเลย
อืม
มันเป็นคนหลายบ้านเขา
สะอ้อน
มันก็สะออน
บัดบ่มีผู้เฮ็ดขายเนาะ
เฮ็ดคือกันมาตลาดนัด
ขอมือ
เฮ็ดคือกันอยู่แต่ว่า
ขัวมีในโลนึงเฮ็ดแต่ละเทื่อก็ได้
อืม
ยังบอกเป็นทางขอมือ
แล้วบ่ได้ขั่วจำได้ปะ
เฮ็ดน้ำซุปมันต่างหากไป
แล้วเฮ็ดหน้ามันมาแล้วแล้วเอาลงไป
เฮ็ดน้ำมันต่างหาก
เนาะ
ปื้ม
ว้าวเห็ดตอนหามันติดกันเป็นก้อนโคโลอยู่
เอ้า
ตลาด
น้ำตาลก็ติด
เฮาลวกแล้วเลยอันนี้นี่เฮาลวกแล้ว
ตลาดนัดแบบกับบ้านกับเฮือนเนาะ
อย่างไปประเทศกับคนซุ่มแน่แท้นะ
ตลาดนัดบ้านเขา กับบ้าน
เห็นอันเห็ดลงวัดตอนฮะ
บัดอันมาเลยเขาเปิดพัดลมใส่ปื้มเขาบอกมาเลย กระซ้าวเพิ่นให้ก็
เอาน้ำมันใส่
เอาสอมแล้วซัก เอาอย่าเฮ็ดดุไรเพิ่นน่ะมันสิขาดอ้าวกระเด็นยังสิยำอยู่กับเพิ่นเพิ่นหัวเลย
เราเห็ด
อย่ามันขาด
เราเห็ดเป็นบ่ได้นั่นดอก
มีโอกาสลงไปก็สิได้ไปเบิ่งเราเห็ด
มัน เออ
อัน
เหนียวอะ
ลวกเส้นนั้นมาแล้วก็เอามาใส่น้ำมันเสา
เออเรียกมันเราเห็ดเป็น
เฮ็ดวุ้น
น้ำมันเห็ดต่างหากน้ำมันก็มี
อีกได้ มือเขาลงไปเมื่อกี้เขาลงไปกินนี่นี่
มันมีซีอิ๊วมันเห็ดอีกต่างหากไป
วุ่นอันนี้เฮาเนี่ย
เฮ็ดวุ้นใส่
เพิ่ม
เฮ็ดวุ้นใส่กระตุก แล้วก็ตั
มีซีอิ๊วดำ เห็ดต่างหากอีก
ดสี่ตอนแล้วก็ใส่ถ้วยอันนี้
อืม ซีอิ๊วดำใส่เสร็จมันฮะ
ใส่ถ้วยแล้วก็
เห็ดหน้ามันแล้วไว้
ถ้วย20 บาทพอได้นะก็ได้หาสี่ตอนฮะ
เอาไปเลยเขามาซาวใส่บ่
เฮาก็บ่อยากข้าวเฮาก็เอาลงไปขัวเนาะหวังเฮาเห็ดอันลงวัดฮะเด้เอาลงไปขัวเขาเดียว
ตอน ตอนเฮาเจียวอัน
ไปคุดนะเขียน
เฮาเจียวอันนั้น
ซื้อน้ำผลเลย
เฮาไปคุยกับปูเด็กตัวเดียว
เจียวน้ำตาลแล้วเฮาก็เอาเศษลงเลยลงเป็นก้อนสิเม็ดอยู่
มีบักคมอะเนาะ
ใส่ผักกระดังคม
ก็ต้มเห็ดเป็นน้ำมัน
ซื้อน้ำผล20,000กบน้อยสองตัวหันยังอยู่เขียด
กะใช่ว่าอันน้ำมันนี่มัน
กับตัวใหญ่ได้เขียด
สำหรับโลหนึ่งค่ะมันได้
แล้วไปขุดนะ
มันทำได้
บ่
เออ
ไปเยือง ลูกชายไปเยืองได้หลายคืนเลย
เอาไปเฮ็ดเป็นเอาข้าวปุ้นกับไอ้น้ำปุ้นบ่
มื้อน่ะก็ได้อยู่คืนหนึ่ง 70-80จัก
เต้าหู้น่ะพอได้อะ
เออ
มันเสื่องให้ยามันดงจง ไปกับหมู่มันไปทำมาขึ้น
บ่แล้วกบเขียดได้
เขาเห็ดมันไม่บังไข่เขาเห็ดบาทหน้าบานนะ
ไปขุดเลยยังได้เลยมือละโต เอาบ่ได้ไปไกลหรอกแต่ให้นาตัวเองเนี่ย
เขามือนะ
ไปตัวหนึ่ง
เขาบอก
ไปควายอันไปคูดกระปูในน้องเด้ ควายได้ถึงหอยพอ
อืม เขาไปอยู่บนเดียวกันค่ะ
อืม
ลมแยงดิ
ก็ยังบ่ได้ซอยบัว
ต้นนี้ยังไงนะ
ใช่
ส่วนมันก็เจ็บ
นั่นดิ แดงๆนะ
อืม
ซอยยังก็
บอนสิต้มในหมูบ่ได้กินดอกมัน
บัดมันแก่แล้วก็เอามันตากแน่เลยต้มเห็ด
มันบ่ได้กินดอก
ว่า
น้ำมัน
มันนี่ต้มบ่ได้ได้
ซอยบัว เดี๋ยวซอยบัวให้เป็ด
เรากระซอส
บ่
งามกล้วย
จะซอยก็กล้วย
เขา
งามกล้วย งาใบ
งานอันนี้ได้กกน้อยๆในสวนนี่ตัดก็ซอยเอา
ในใน
จะเอาไปทอดนะ
เฮ้ย โอ้ย บ่ได้ซอยลายมือเลย
มาขอผุ่นเจ้ามื้อนี้
เอาหลุดแล้วหักกัน ที่งัวเปลืองเต็งงัว
เต็งหนาเห็นละ
ฝืดเอา
แต่บนาภาษา
เขาจะไปกวดเนาะ
เมื่อน่ะเขาก็ไปเอาเลยจ้ะ
เดี๋ยวมาใส่บักซีดา เขาตัดมาละ
ถ้อยแล้วปึ้ม เมื่อคำนะ
ฮะ
ว่ากล้วยแล้วว่าซอยเอา
อืมใช่ ก็เอามาก็ซอย
กินข้าวแล้วก่อน
ก็มันบริใหญ่ฉันพอดีซอยจำแค่
อืม
เอาคือตัดได้แล้วจ้ะ
ฮะ
คือตัดได้ละ
เอาตัดอ๋ออืม
มันน้อย
ก็ตลาดนะตลาดนัดเนาะ
อ่ะ
เฮ็ดเครื่องไปขายดีกว่า
อ๋อทางนั้นนะ
มีดก็มันบอกเขาสร้างมัน
ถ้ากินนั่นตำหมดมือว่านี่กะ
อยู่โรงเรียนนะ
ยิบนะคะคำคำหนึ่งมันเผ็ด
วัยรุ่นตามเถอะ
แต่มันต้องเอา ตอนนั้น
เข้าห้องน้ำ
เต็มกระโตกเขาตามค่ะ เห็นได้เผ็ดเผ็ด
หลายคนกิน
เขาใช้มากองนะ
แล้ว
ยำข้าวปุ้นเขียบหมู
ป้าเราข้างงานอยากกินข้าวจะบ่เลย ผับหู
ฮะ
คอยนะ
แบบได้ผับหู มันเผ็ดผับหูเป็น
มาทับมันหูพี่น้อง
หิวข้าวแห้งบ่ทาเฮามาดนเด้
นี่แต่เด็กน้อยแล้วกินอีแม่กิน มันก็มันจะปืนมัน
มีน้ำแข็งบ่
อืม
แซ่บแซ่บกินข้าวอะ
อากาศลมๆสิปลูกยังน้อยสวนน่ะ
ปลูกมัน หมักแตงหมักถั่ว
เออไทยเป็นครูอะไรนั่นน่ะ
อืมแล้วที่ปลูกผักสลัดอย่างหาเบี้ยมันก็
สิได้มาหล่อสวนแล้วบัดหลายๆต่อไป บ่แม่นว่ายังสองคนได้ทุกคน
ก็บอกเขา
เพิ่นลาไปจนนั้นเพิ่นมากินใหม่
ไปดูละบ่ แต่ยังงูไปทะละ
โอ้นั่งหมูไปพุ่นละ
ไปซื้อข้าวมันแท้บ่
มันก็จะลงจะลง มันหนาวอีกบ่
ลมหนาวแล้วว่ามื้อเช้านี่พัดครึมๆ เอาบ่ได้กินหลายตำหุง
เป็นอิ่มเลยก็พอแล้วข่อยบ่ได้กินหลายเนาะ อิ่มแล้วก็ยา
แซ่บทุกคนเอ้ย
อ่าเนาะ
กินข้าวอยู่หาอยู่หน้าแซ่บ
จะ
ได้อยู่นะมะนาปลาตึกเบ็ดนะ
เอาจอกแก้วเด้อลูกเด้อ
เอาคือบ่กินอันนี้
ไปใช้กับมวลนะหัน
อีเมซ้ำ
จักรแลมสอนกุ้งมาทำมันจะบอก